วันนี้
ค่ะวันนี้ก็มาแจกริบบิ้นค่ะ คือวันนี้เอามากับแฟนคลับของออมค่ะ แล้วก็เราเราได้ทำกิจกรรมก็คือรวบรวมเอารองเท้าหุ้มส้นสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้ให้คนที่อยากจะมาเคารพพระบรมศพแต่ว่าสมมติใครยังไม่มีรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะแบบมายืมได้ที่บูธของเราค่ะ
เราเตรียมมากี่คู่คะ
วันนี้จริงๆมันมันมีอยู่ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ที่ฝากไว้ที่สนชนะสงคราม แต่วันนี้ที่เตรียมมารวบรวมมาได้ประมาณร้อยสองร้อยคู่ค่ะ คนบริจาคเยอะมากจน จนเราแบบเหมือนเตรียมเตรียมไม่ทันอะเตรียมบุคลากรในการในการรับรับรับเอ่อรองเท้าไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าใครจะมาบริจาคเนี่ยสามารถมาได้ที่สนามหลวงได้เลยตรงโซนโซนใต้บูธสี่สิบสามค่ะ
แต่สิ่งที่เราเอามาบริจาคก็มีหลายไซส์
ก็ตอนนี้ออมยังไม่ได้ดูจริงจังเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากจีนเมื่อคืนแต่ก็รวบรวมกับแฟนคลับอะค่ะ ก็ ส่วนส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะช่วยกันได้เยอะมาก เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ เพราะตอนนั้นเรายังอยู่ต่างประเทศอยู่เลย เพิ่งกลับมาเมื่อคืน
เออ มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ครั้งแรกเลยค่ะที่ที่ได้รู้สึกว่าเออเราได้มีส่วนอะไรช่วยจริงจังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะเหมือนเราก็ได้ทำหน้าที่ลูกของพ่อคนหนึ่งที่เราเป็นคนที่เออหลายๆคนรู้จักแล้วเราก็มีส่วนในการช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างริบบิ้นอันนี้ได้ทำเอง
ริบบิ้นอันนี้แฟนคลับช่วยกันทำค่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เมื่อคืนก็เลยเราเราเป็นมามาช่วยแจกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นประชาชนที่สนามหลวงเป็นไงบ้าง
คือก็ยังมากันเนืองแน่นเหมือนเดิมคือออมเนี่ยได้มาแรกๆเลย แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาแล้วเพิ่งมาวันเนี้ยก็รู้สึกว่าประชาชน ก็ยังทยอยมาจากทั่วทั้งประเทศเลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้คือเราก็เคยได้เข้าไปด้วย
เข้าไปแล้วเข้าไปแต่ว่าตอนนั้นไปถวายความอาลัยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปที่พระบรมศพเลยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องหาโอกาสเข้าไปแต่ว่าตอนนี้เราเราให้ประชาชนเข้าไปก่อน เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพอยู่ละเพราะว่ามีประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดเยอะมากอะค่ะ
อย่างออมเองความผูกพันกับพระองค์เองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมลึกซึ้งอะค่ะ <laughs> ลึกซึ้งเหมือนเหมือนกับพี่น้องชาวไทยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือท่านเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราตั้งแต่เกิด ท่านเป็นเหมือน ความ เป็นเหมือนศรัทธา เป็นเหมือนอะไรที่มันอยู่ในจิตสำนึกของ ของคนไทย เป็นต้นต้นแบบทางความดี ต้นแบบทางหน้าที่หลายๆอย่าง คืออย่างอย่างที่ออมไปจีนเนี้ย
เออ
ออมก็ได้คุยกับชาวต่างชาตินะคะชาวจีนทุกคน
ค่ะ
ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยอะไรเงี้ย คือเรามีความภูมิใจทุกครั้งที่เราได้พูดถึงท่าน
อืม
คือ หลายๆคนก็ถามว่ายังไม่รู้จักในหลวงว่าเออในหลวงเป็นยังไงเราก็จะมีความภูมิใจทุกครั้งที่เราท่านเก่งมากเลยนะออมก็จะแบบให้ล่ามช่วยบอกกับคนจีนเนี่ยแบบรู้ไหมว่าท่านมีความสามารถทางด้านใดบ้างทุกคนก็บอกว่าจากที่ไม่รู้ตอนนี้ทุกคนรู้ทุกคนก็แบบอย่างคนจีนก็รู้สึกว่า โหท่านเป็นจีเนียสมากเลยอะแบบ เขาเขาเข้าใจคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เรามีความภูมิใจทุกครั้งที่ได้ ได้พูดถึงท่าน
เราเคยได้ถวายงานหรือทำอะไรเกี่ยวกับพระองค์บ้างโครงการต่าง
จริงๆออมคือในฐานะนักแสดงอะค่ะเราก็เคยได้ร่วมเล่นหนังมากกว่าเป็นเป็นหนังที่หนังเทิดพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้น เราก็รู้สึกว่าโหโชคดีจังเลยอะเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราก็ไม่คิดว่าเราได้จะมาจะได้มาเล่นบท
ๆค่ะ
เอ่อที่ที่ที่ ที่เกี่ยวกับละครเทิดพระเกียรติอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็ก็ภูมิใจแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ มาทำงานด้วยด้วยจิตอาสานะทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องอะไรจำได้
เอ่อตอนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อพระราชดำรัสของท่านนะคะเล่นเล่นกับพี่นกสินใจ เราก็เล่นเป็นลูกแล้วพี่นกเล่นเป็นแม่อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนหนังสั้น อ่าหนึ่งในสิบเรื่องอะค่ะ
การที่เราได้เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเรามาศึกษาตำรารู้อะไรหลายๆอย่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก โชคดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นบุญของเรามากเลยอะที่เราได้เกิดได้เกิดเป็นคนไทยแล้วเรา เราได้ได้พูดอย่างเต็มปากอะว่าเราภูมิใจที่เรามีพระมหากษัตริย์ ที่คนทั้งโลกยอมรับแล้วก็ เอ่อคนทั้งโลกก็ เรารู้สึกว่าเขาก็มีความอิจฉาแล้วนะที่เรามี พระราชาที่ที่มีทั้งมี มีความเป็นธรรมแล้วก็เป็นทั้งตัวอย่างให้กับปวงชนชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมว่าหลายๆหลายๆคนก็รับรู้ได้ว่าใจที่เรามีพระมหากษัตริย์ ที่คนทั้งโลกยอมรับแล้วก็ เอ่อคนทั้งโลกก็ เรารู้สึกว่าเขาก็มีความอิจฉาแล้วนะที่เรามี พระราชาที่ที่มีทั้งมี มีความเป็นธรรมแล้วก็เป็นทั้งตัวอย่างให้กับปวงชนชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมว่าหลายๆหลายๆคนก็รับรู้ได้ว่าความความเศร้าเสียใจของเราอยู่ในระดับไหนแล้วทุกคนก็ บางทีก็เจอแล้วก็มาแบบปลอบใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปต่างประเทศอะค่ะ
เรามีหลักคำสอนอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะที่เรายึดยึดอยู่ทุกวันนี้
อืม จริงๆหลายอย่างมากๆนะคะหลายอย่างมากๆอย่างเรื่อง คือคือออมอาจจะโชคดีที่บางทีอะเราเราเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราอะจะได้รับคำสอนของท่านหรือ ทฤษฎีการ การปฏิบัติอะไรของท่านจากคำพูดง่ายๆของของพ่อของเราเองอะไรแบบนี้ค่ะพ่อจะมักจะถ่ายทอดว่าในหลวงท่านคิดอะไรแล้วก็มามาเล่าให้เราฟังแบบง่ายๆอย่างเช่นแบบ เรื่องทฤษฎีปรัชญาพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นเป็นปรัชญาที่ดีมากเลยนะคะมันเป็นอะไรที่คมคายมากแล้ว ไม่มีประเทศไหนในโลกที่พระราชามาสอนเรื่องแบบนี้ มัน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 เป็นเรื่องที่ ทำให้คนในประเทศอ่ะ มีความสุขกับทุกสถานะที่เราเป็นนะคะ มันมันมันเป็นวิธีคิดที่ดีมากๆเลยไม่ว่าเราจะอยู่จุดจุดไหนหรืออาชีพไหนๆ ในสังคม เราสามารถที่จะที่จะมีความสุขได้ด้วยด้วยแนวคิด ความพอเพียงที่ท่านมอบให้กับเรา
หลังจากนี้อยากจะมี plan หรือมีอะไรทำอะไรอีกไหม
ก็ เรื่อยๆเลยค่ะอะไรที่เราทำได้ก็ก็ก็ช่วยกันทำแต่ว่า คือเราก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำงานของเราเราก็ต้องทำแล้วก็อะไรที่เราพอมีเวลาที่เหลือแล้วมาช่วยจิตอาสาได้อย่างเงี้ยเรายินดีมากๆเลยตามตามโอกาสตอนนี้แล้วก็มีอย่างอย่างโครงการรองเท้าเนี่ยเราก็ยังมีอยู่ค่ะหรือว่าอะไรที่เราสามารถจะช่วยได้ก็แน่นอนมาช่วยทันทีค่ะ
สามารถบริจาคผ่านเราหรืออะไรได้อีก
อ่าก็ได้ค่ะติดตามทางทางไอจีของออมก็ได้ก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าบริจาคได้ที่ไหนหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะมา
ได้มาอีกค่ะ
โอเค
ขอบคุณ